ได้ สวยมากสวยสวยสวย
ขอจอขอใจให้หน่อยค่ะ เสร็จงานแล้วค่ะเป็นงานรับรางวัลมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะงานรับรางวัล
ไม่ต้องเพิ่มไฟก็สวยแล้วมึงเขาบอกนะ
งานรับรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แต่ตรงหางตรงนี้น่ารักมาก
ใช่ แต่จะหมด ไม่เอาที่ชาร์จแบต เมื่อกี้น้องอ่ะ
พรุ่งนี้ไลฟ์กี่โมงสองทุ่มค่ะ
ก็ไม่ได้ว่ามีเกมของ
ตำแหน่งแชร์ตำแหน่งก่อน
ผู้ชาย เราไม่ใส่แบบนี้ ส่วน
ใช่เราเดินต้องลงข้างล่างเลยเพราะว่ามัน หาไม่ได้
เราอยู่โอนี่ไงดาวินคาเฟ่
พี่ก๊อฟจะมาไหม
ไม่มานางว่าไก่
รบกวนส่งที่นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะกินข้าวกันหรือยังคะ
กาแฟเลยไทยอีกไทย
มันจะแบบ มืดๆนิดนึงนะคะทุกคน
ขายกาแฟ
แต่มันจะมืดๆนิดนึง
ของเราของเราต้องสั่ง
สวยมากขอบคุณค่ะสวัสดีเจ็ดร้อยกว่าคนขอจอเข้าใจให้หนูหน่อยสิขอจอเข้าใจให้หน่อยได้ไหมทุกคนจ๋าขอจอเข้าใจให้หน่อยเลยงามแต๊ๆขอบคุณเข้า สวยเลยค่ะมากมากมายขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะทุกคน หาเครื่องดื่มกินก่อนอยากกินเครื่องดื่ม
ชัดอุ๊ย
แล้วก็หมั่นไส้อะไรหมั่นเขี้ยวอ่ะ
เออมันไส้หรือบั่นเทียมไม่แน่ใจ
อยากกินเครื่องอยากกินเครื่องดื่มค่ะ
เอาเอาม็อกเทลไหม
สวัสดีค่ะสวัสดี
คุยใครที่นั่งเขาเคยบอก
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าท่านทุกคนเคาะจอเคาะใจให้หน่อยนะคะ
อะไร
เคาะจอเคาะใจให้หนูหน่อย
อะไรต้องเดิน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 
หน้าอิ่มมากขอบคุณค่ะ ตอนออกโขนตอนออกโขนทำไมไม่แต่งสวยแบบนี้อยู่ที่ช่างค่ะ อยู่ที่ช่างค่ะ
มัน พี่ไม่รู้นะว่านั่นคือพี่แต่หน้าเขาดูเด็กลง พี่เขาขายของเขาเน้นสังคมเนาะ
สวัสดีทุกคนนะคะสวยไม่มีที่ติเลยขอบคุณค่ะ
เขาก็เป็นพี่สะใภ้น้องสะใภ้กันอยู่นะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่หรอกเราเกี่ยวกับน้องเอาให้
อันนี้เครื่องนี้น่าจะเป็นเบอร์ศูนย์แปดศูนย์
ไปใหญ่เลยนะ
ตอนโหนก็สวยค่ะแต่อยู่ที่ไฟด้วยใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปไลฟ์กับลีโอก็จะทรงผมประมาณนี้นะคะทุกคน ให้โอนเงินให้ตอนไหนนะคะ
ข้างหลังค่อยเอาเป็นสามีได้ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิ
เจ็ดถ้าสมมติมันขายเจ็ดพันเนาะส่วนสองกล่องแค่หมื่นสี่เองอะอันนี้ขายสองหมื่นสี่
ไม่แต่ตัวสีดำ
ต้องลุ้นไงมันเป็นตัว secret มันเป็นตัวที่เป็น
อ๋อหมายถึงถ้าสมมติถ้าเราซื้อในช็อป หมายหมายถึงว่าถ้าเราซื้อ
มันมันก็ไม่ได้มันก็ต้องไปลุ้น
อ่าต้องไปลุ้นถ้าโชคดีก็ได้
ใช่แต่ถ้าสมมติว่าถ้าซื้อจากราคาช็อปหนูไม่มั่นใจว่าช็อปมันน่าจะอยู่แค่เจ็ดพันมั้ง ตัวหนึ่งอะ
กล่องตัวหนึ่ง
เออถ้าสมมติสองตัวถ้าเราซื้อมาเราได้แดงหนึ่งอันหนึ่งหนึ่งแล้วก็แค่หมื่นสี่แต่อันนี้เหมือนเราขายไปเราต้องซื้อเพิ่มอีกหมื่นหนึ่ง
อ่าตีว่าไปหมื่นสี่ แต่มันไม่ แต่มัน แต่ไม่รู้เราจะได้หรือเปล่า
แต่มันรู้ว่าจะได้หรือเปล่า
เพราะส่วนใหญ่เห็นบางคน มีแต่สีแดง พี่เพิ่งรู้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่กินเค้กเหรอคะเดี๋ยวมันละลายนะ
ข้างนอกมืดอย่างเงี้ยถ่ายข้างนอกมันจะมืดอะไร
เราจะทำอะไรค่ะ
หรือเมื่อกี้เราลืมเราลืมปักหมุดแล้วก็ขายกาแฟไงให้คนเข้าไปสั่งกาแฟไง เราใส่ชุดสวยอย่างเงี้ย ใช่ป่ะ หรือมึงถ่ายวิดีโอให้จานแป๊บนิดนึงได้ป่ะ
ไป ไหนอ่ะ เอาเครื่องไหนถ่ายเครื่องโน้น
ทุกคนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวมา